อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็มที่หมิวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft StoneBlock 4 ค่ะ ในเมื่อการขยายพันธุ์วัวมัน RNG มากๆเลย วัวของเหลวเนี่ย เราก็เลยใช้แบบระบบ auto เลยแล้วกันค่ะ อาศัยเครื่องจักรตัวนี้ค่ะ Animal Feeder ใส่แค่ข้าวลงมาค่ะ แล้วก็อัปเกรดมี range ค่ะ ระยะ 12แล้วก็ที่เหลือก็อัปเกรดปกตินั่นเอง สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะป้อนข้าวไปให้วัวค่ะ แบบ auto เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร และส่วนนี้จะเป็นพัดลมค่ะ พัดลมจะครอบคลุมพื้นที่นี่เลยค่ะ พัดไปสู่นู่นก็คือ หลังจากผ่านการคัดเลือกเสร็จแล้ว มีวัวที่เราไม่อยากได้เราก็จะเปิดพัดลมเพื่อพัดทั้งหมดค่ะ ไปสู่ลาวา กวาดทิ้งไปเลยนั่นเอง เพราะว่ามันสุ่มมากค่ะ มันสุ่มมากหนูก็เลยต้องใช้วิธีนี้นั่นเอง ตอนนี้อย่างที่เห็นค่ะ วัวหลากหลายสายพันธุ์ที่เป็นวัวของเหลวค่ะ เนี่ยเห็นไหมวัวคอกนีทัมวัวดีเซลก็มีนะคะ มันกว้างมาก มันแทบจะมีของเหลวทั้งหมดเลย น่าจะอย่างนั้นค่ะ มิวก็เลยต้องใช้วิธีนี้เอาล่ะตัวเอง สิ่งที่มิวสร้างง่ายๆเลยค่ะ กระจกกั้น แล้วตรงนี้มิวใช้เป็น iron bar กั้นไว้ เมื่อมีการป้อนอาหารไปปุ๊บ วัวตัวน้อยตัวเล็กกว่าพ่อก็จะร่วงลงมาข้างล่างค่ะ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ และในบางครั้งเขาเดินไม่ดูตามมาตาเรือเขาอาจจะตกลาวา สิ่งที่มิวต้องการตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือวัว obsidian ค่ะ มิวอยากได้วัว obsidian อันนี้ทอง อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยวอันนี้แปลกๆ นี่ตัวแปลกๆ Spirit Solution เรามีแล้วค่ะ แต่เราก็จะเอา โอเค มีแล้วแต่ก็เอานะ เพราะว่าอะไร เรามีที่เก็บ เยอะอะเนี่ย craft ได้เรื่อยๆ โอ้โห มาเลย ตัวไหนแปลกๆ เก็บให้หมดค่ะ อันนี้ฝักไซโอเค ซื้อดูค่ะ น้ำมันพืช ไบโอดีเซล เก็บไว้เผื่อว่าได้ใช้ค่ะ โห ไม่มีตัวดำๆเลยเหรอลูก Spirit Solution ลาวา Amethyst น้ำลาวา น้ำลาวา อันนี้อะไรเอ่ย อิริเดียม อ๋อเอาไม่อิริเดียมอยู่แล้ว redstone ค่ะ เนี่ย เราแค่เดินเช็คค่ะ ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เจอของที่เราต้องการ วัวตัวนี้ โอเค นายไม่ต้องเบียดเรา เยอะไปนะเนี่ยค่ะ ใช่ไหม เยอะไปค่ะ Liquid Concrete <laughs> ตัวอะไรนี่ ตัวใหม่ ตัวใหม่เพิ่งไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นค่ะ โอ้โห เป็นไง นี่อะไร อิริเดียมเนาะ สีขาวๆนี่ก็ Liquid Concrete ค่ะ แล้วนี่อะไร Eternal Eternal หมิวเหมือนว่าหมิวได้แล้วนะ ตรงนี้ เหมือนจะได้มาแล้วค่ะ เราก็พยายามดูที่ชื่อมุมบนซ้ายค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ โอเค แล้วทีนี้จากการพิจารณาแล้ว ไม่มีอะไรน่าสนใจในตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็จะได้เวลาค่ะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งจึ๊บกวาดนะ เวบกวาดก่อน แล้วก็หยุด พัดลมมันแรกทำไมไม่ทำงานเอ่ย เดี๋ยวนะ พัดลมตัวแรกทำไมตัวแรกโดนอะไรขวางคะ ขอดูระยะหน่อย อ๋อ เหมือนโดนก้อนหินขวางตรงนี้เหรอ ก็เลยไม่ทำงาน ใช่เหรอตัวเอง มันต้องมีอะไรสักอย่างขวางค่ะ เขาก็เลยไม่ทำงาน โดนแท่งเหล็กขวางนับด้วยเหรอลูก นั่นสิคะ โอเค ใดๆก็ตาม เดี๋ยวมิวไปดูก่อน แท่งเหล็กตรงนี้เหรอลูก นับด้วยเหรอ โอเค นับค่ะ นี่ เรียบร้อย อันอื่นไม่ขวางนะ อันอื่นผ่านได้ตลอด อันนี้แหละค่ะ นับว่าขวางอยู่นั่นเอง โอเค ซ่อนระยะไปพัดลม เรียบร้อย การคัดเลือกตามธรรมชาติ ที่เหลือ กวาดค่ะ อันนี้คือตัวธรรมดาหมดเลยค่ะ ลาวากับน้ำ glowstone โอเค ทีนี้หมิวก็จะเก็บน้อนไว้ในนี้ น้อนตัวพิเศษไว้เขาโตนั่นเองค่ะ อุ๊ย อันนี้สำคัญนี่ของโอริเทค mineral slurry เอาไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ พลาสติกเหรอคะ มันไม่ใช่เร่งความเร็วของเครื่องจักรเหรอเจ้าสิ่งเนี้ย ใช่ อันนี้ไว้เร่งความเร็วของ เครื่องหยอดน้ำหรือเปล่า วางอันนี้ลงไป วางปั๊บปุ๊บ นี่ค่ะ ได้แล้วตัวเอง แล้วก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยค่ะ จื้อเรียบร้อย กำลังผลิต น่าจะเป็นของสำคัญ มันคือของของโอริเทคค่ะ ก็เลยคิดว่าสำคัญแน่นอน เหมือนจำได้ลางๆ คือตัวเร่งความไวเครื่องจักร ใช้เร่งประสิทธิภาพ แต่หมิวก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ใช้แทนน้ำในการรดพืชค่ะ มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาว่าอย่างนั้น เอ้ย ในสีดำ โอ้โห ชื่อก็เป็นสีดำมองยากอีก คาร์บอนค่ะ ไอตัวเนี้ย คาร์บอน เงียม เอาออกไปเลย เอทานอลอีกแล้วค่ะ เฮ้ย นี่ตัวอะไรนาย ไบโอดีเซล ไบโอดีเซลมาค่อนข้างเยอะค่ะ ถือว่าเป็นตัวพิเศษ ใช้ได้ ใช้ได้ ที่เหลือในส่วนตรงนี้ถ้าเราป้อนไปแล้วก็ต้องรอใช่ไหมคะ อ้าว โอ้ อ้าว ทำไมอันนี้ วางไม่เหมือนคนอื่นเขาค่ะ ต้องแก้หน่อยแล้ว นี่ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ breed ใช่ไหม เอาล่ะ วางให้ใหม่อะค่ะ วางคู่ของเขา เนปทามี ไม่ต้องห่วง เยอะแยะค่ะ โอเค เคลียร์ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็มีแล้ว ซิลิคอน ไม่น่าจะได้ใช้เท่าไหร่ แต่หนูก็เก็บไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ redstone กับ electrum กับตะกั่ว เคลียร์ ยาปราบศัตรูพืช เดี๋ยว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 ทำไมมันถึงมีสิ่งนี้ล่ะ เอ๊ะ เอาไว้ทำอะไรคะ ยาปราบศัตรูพืช Immersive คือมันเป็นของเหลวแต่มันไม่เคยได้บอกเราเลยค่ะว่าเอาไปใช้ทำอะไรต่อได้ หลักๆก็คือตักใส่แค่นั้นค่ะ มีแค่เนี้ย คือส่วนใหญ่ที่เจอนะของเหลวอะแบบนี้เลยค่ะ ก็คือแค่ตักใส่ถังได้ ไม่ได้บอกเลยว่าเอาไปทำอะไรต่อได้ อันนี้แหละที่มิวตามหามันนานวัว obsidian ไปรวมกับวัวออสเมียม มิวจะได้เป็น refined obsidian แต่เขาบอกว่าไม่ ฉันสุ่มมาให้เลยนี่ refined obsidian โอเค อันนี้คือทำเขาเรียกว่าทำให้ครบค่ะ โอ้โห มาเวอร์ชันลูกแบบนี้เลย ยอดเยี่ยมมาก อย่างน้อยในหน้านี้ค่ะทุกคนค่ะ ในหน้านี้ที่มีอยู่ 14 ชนิดใช่ไหม ที่เขาให้เราหามิวหาได้ครบหมดแล้วค่ะ เรียบร้อย ในรุ่นลูก ตัวสุดท้ายที่เรากำลังต้องการก็คือ Refined Obsidian ค่ะ นี่ เอ้ย ได้แล้วค่ะ โอ้โห กว่าจะได้ ถ้าไม่ auto นี่คงไม่ได้สินะ เงียบเงียบเลย โอ้โห อันนี้ไบโอดีเซลระดับสูงเหรอคะ ซีเทนไบโอดีเซล โอ้โห คือแบบชื่อนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึง มดขาว นึกถึง Modern Industrialization เลยค่ะ ไอชื่อแบบน้ำมันอย่างเงี้ย 12 วินาทีค่ะ ถ้าเราเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานอยู่ได้ 12 วิ แต่ถ้าเป็น turbo fuel จะอยู่ได้ 16 วินาที ก็คือระยะเวลาในการเผาจะนานที่สุดค่ะ ถ้าเป็น turbo fuel แปลว่า turbo fuel ดีกว่าสินะ ดีกว่าเจ้าสิ่งนี้ค่ะ เก็บไว้ เป็นตัวพิเศษ เป็นตัวพิเศษ แต่หมิวมี turbo fuel ไหมมีนะคะ จำได้อยู่ ได้มา อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ จึ๊บ เงียบ เงียบ จำได้นี่ ได้เทอร์โบมาหนึ่งตัวนี่ลูกไม่ใช่เหรอ นี่ไง turbo fuel ตัวนี้ ตัวนี้ นี่นี่ ตัวเนี้ย ตัว rare ค่ะ ตัว rare ตัวที่ดีที่สุดในการที่จะทำไฟฟ้าจากน้ำมันแล้ว ใช่ แต่ว่าตอนนี้หมิวใช้แค่ biofuel เพราะว่ามันง่าย แล้วก็ auto ด้วย มีสีอะไรอย่างนี้ก็เลยสบายค่ะ ตัวเอง นี่เดินดูเดินดู ตัวขาวนี่คืออะไร เอทานอลอีกแล้วค่ะ กว่าต่อค่ะฟรืบเนี่ย เป็นอะไรที่ดีไหม ดี น่าจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรก ไม่น่าไปผสม breed ให้เสียเวลาเลย คุณผู้ชมคะ มิวขออธิบายนิดหนึ่ง เดี๋ยวหาว่ามิวไม่บอก เครื่องนี้ค่ะ Animal Feeder มันมีขีดจำกัดนะคะ เขามีขีดจำกัดอยู่ที่ว่า ถ้าในระยะการทำงานของเขามีสัตว์เกินกว่า 35 ตัว เขาจะไม่ทำงานค่ะ เช็คระยะตรงนี้เลย นี่ ก็คือถ้าในระยะนี้ค่ะ มีเกินกว่า 35 ตัว เขาจะไม่ทำงานเลย ดังนั้นหมิวก็เลยวางได้แค่นี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น 28 ตัว ถ้าหมิววางอีกแถวหนึ่งมันจะเกิน 35 ค่ะ ก็จะไม่ทำงาน เขาก็จะไม่บีดกันนั่นเอง ก็คือไม่ส่งอาหารไปป้อนค่ะ เขามองว่ามันมีสัตว์เกินกว่าที่กำหนดแล้ว วิธีแก้ Option ค่ะ ไปที่ mod แล้วก็ search คำว่า Industrial Foregoing อันนี้ค่ะ Config แล้ว search คำว่า Max ได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องหาดูค่ะ อ๋อนี่ไงน่าจะอันนี้แหละค่ะ ชึบ นี่ Feeder Config ค่ะ Max สัตว์ที่อยู่ในระยะ Area เท่าไหร่ 35 ค่ะ เราน่าจะปรับเพิ่มได้ แต่มิวไม่แน่ใจว่าถ้าปรับเพิ่มแล้วมันจะ activate ไหม ถ้าไม่ activate ก็ต้องไปแก้ที่ไฟล์ config เอาค่ะ ก็คือแก้ตรงนี้เลยนั่นเอง ก็จะมากขึ้นได้ แต่มิวก็ 35 ตัวพอแล้ว เอาล่ะทุกคนคะ ในเมื่อเรามีวิธีการหาน้อนแบบง่ายแล้วใช่ไหม ต่อไปค่ะ ในส่วนตรงนี้มิวก็จะเอามาจับใส่โถให้หมดเลย ใช่ มันจะต้องมีการช่วยใส่โถแบบง่ายๆค่ะ แบบจาแบบง่ายๆนั่นเอง โอเค สิ่งที่เราจะทำก็คือตรงนี้ วางโถข้างบน วาง anvil anvil ร่วงลงมาปุ๊บวัวอยู่ระหว่างกลาง วัวถูกจับเข้าไปในโถค่ะ แค่นั้นในเรียกว่าโถหรือว่าโหลดี หรือว่าขวดแก้ว หรือว่าจา เรียกยังไงก็ได้ โอเค Redstone Repeater ค่ะ มาเลย นี่ครับ เงียบ อะจึ๊บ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  ทุกคนคะอยู่เตรียมระบบเพิ่มความสบายมาแล้วค่ะ ระบบเพิ่มความสบายตรงนี้นั่นเอง ดี ก็คือเพียงแค่เราจับวัวค่ะ เข้ามาอยู่ในช่องนี้ปุ๊บใช่ไหมรับสับสวิตช์ตรงนี้ค่ะ เขาจะช้านิดหนึ่งเพราะเราไม่ได้ใส่อัปเกรด แล้วเขาก็จะทิ้ง anvil ลงมาค่ะปุ๊บ เขาจะทิ้งทั่งตีเหล็กลงมาค่ะ พอทิ้งทั่งตีเหล็กลงมาปุ๊บวัวก็จะถูกอัดเข้าไปในนี้ใช่ และจากนั้นตรงนี้ค่ะ เป็นปุ่มเหยียบ โอ้โห ขุดได้ แต่กว่าจะขุดพระเจ้าช่วย ผิดอุปกรณ์หรือเปล่านั่น พอเขาขุดเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะมีการวางรอบใหม่มาวัวที่ขุดแล้วก็จะเข้าอยู่ในนี้ได้นั่นเอง โอ้ ก็ดี แต่ หรือ refined glowstone อันนี้สีคุ้นเคย แต่เป็นตัวที่ยังไม่มี โอ้ glowstone มีแล้วแต่ refined glowstone นั่นคือคนละอย่างกันเลยนะคะ นี่ก็ refined glowstone พระเจ้าช่วย แล้วดำๆนี่แหละลูก เฮ้ย มองไม่ออกค่ะ มันดำ heavy oil เนาะ โอ้ นี่ค่ะ ขนาด auto นะเนี่ย โอ้โห ยังมาแต่ลาวากับน้ำเลยค่ะ เอาตัวเองกวาดเงียบ เรียบร้อยค่ะ ตัวดำๆ อ๋อไม่ อ๋อ ตัวฟ้าไม่ใช่ดำ เงียบ นี่ ชึบ เอาล่ะ Electrum Refined Obsidian Concrete Iridium ไม่ Iridium มีแล้วค่ะ นี่ Spirit Solution ปักไซ มาเลยตัวเอง แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป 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 แล้วก็ซับสวิต นี่ ปุ๊บ เนี่ย แล้วเราก็เหยียบตรงนี้ แล้วเขาก็จะค่อยๆขูด พอขูดเสร็จตัวดูด item ค่ะ ตรงนั้นก็จะดูด ขุดไป นั่นแหละค่ะ ชีวิตเราจะสบายขึ้น <laughs> โอ้โห เพื่อความสบาย นี่นอนก็จะมาอยู่ในนี้ นี่แหละนะ คือสิ่งที่เราต้องการค่ะ ของดีที่คุณคู่ควร ดีเซล อะซิทิน อะซีดีไฮ โอเค ซัลฟูริก acid ค่ะ steel ไปแล้วลูก อันเนี้ย ไปหมดแล้ว อินวา โอเค แล้วก็โอเค เอาไปค่ะ ตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปล่อยเข้าไป แล้วก็นั่นเลย ตับ นี่ ปึ๊บ บางอันมันร่วง2อันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าร่วง2อันสุดท้ายก็โดนดูดกลับเข้ามาที่ตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยส่งเข้าคืน ก็ได้แล้ว ชีวิตดีๆ โอ้โห ดีมากเลยค่ะ สบายจริงๆ ดูสิ โอ้โห กำลังทำงาน เอ้ย แค่นั้นแหละค่ะ แล้วจากนั้นเขาก็จะต้องวางจากข้างล่างได้ เอ้ย ระหว่างนี้ เราก็ไปเอาน็อตมาเพิ่ม คอกนิทัม เลซิน ครีโอโซด น้ำมันครีโอโซดค่ะ เนี่ย แถวนี้คือมีหมดแล้วนะ ตัวกดปุ่มค่ะ อันนี้ก็ essence ก็มีแล้วค่ะ โอเค อะไรก็มีแล้วก็ไม่ต้องเอาซ้ำค่ะ จัดไปค่ะ วาง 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 สับสวิตช์ไฟ เงียบ แล้วเราก็เหยียบ ถ้าเราไม่เหยียบตรงนี้เราก็อาจจะสับสวิตช์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ แบบไหนก็ได้ให้มีกระแสไฟ น่ะ silicon waste biofuel glowstone เหลว เอาให้หมดค่ะ ไหนๆมาทางวัวแล้ว ต้องไปให้สุด จัดไปเลยลูก โอ้โห ชีวิตที่สบายกว่าเดิมค่ะ เงียบ ปึ๊บ นี่อะไรเอ่ยตัวนี้ น้ำมันค่ะ โอเค เจ้าน้ำมัน เอทานอล ไบโอดีเซล turbo fuel ไบโอดีเซล ไบโอดีเซลกับ turbo fuel เอาเยอะๆก็ได้ ไม่มีปัญหาค่ะ เป็นของที่น่าจะได้ใช้อยู่แล้ว จึ๊บ จึ๊บ เงียบ ระหว่างรอเขาขุดมิวก็วิ่งไปเอาเพิ่ม พวกตัวพิเศษ นิยาค่ะ วัวยา วัวไอ้น้ำ วัวน้ำมันเนปทา วัวลูเมียม สารพัดของเหลว มีหมดค่ะ โอเค เสร็จแล้ว กลับมาตั้งใหม่ โอ้โห มันฟินมาก ดีกว่าเดิมเยอะค่ะ จับทีละ4ตัวนี่มันดีมากๆเลย Heavy Oil ยังไม่มีค่ะ แต่ biofuel biodiesel มันก็เป็นของที่แบบอยากจะมีเยอะเนาะโอเคโอเค เอาไปแล้วกันค่ะ เลือกไปเลยเอ้ยดียอดเยี่ยม เดี๋ยว อันนี้ตัวนั้นตัวนี้แปลกที่สุดค่ะ Redstone Acid ไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จัก โอ้โอเคแปลว่าเป็นตัวแปลกตัวแปลก อะไรที่เราเจอเป็นตัวแปลกเราก็เอาค่ะ ที่เหลือเป็นตัวธรรมดาและดูจากสี แต่ทีนี้สีก็ไม่เสมอไปนะคะ บางทีสีใกล้เคียงกัน แต่ว่าเขาเป็นคนละอย่างกันก็มีค่ะ โอเคเช็คละรอบนี้ ได้มา2ตัวที่แปลกๆ กวาดเงียบ โอเค หยุดก่อนลูก นี่เลย นอนนอนนอนอย่าพึ่ง โอเค เข้าไปค่ะ เข้าไปเลยงำตัวน้อยก็เข้าได้นะ โอ้โห กด redstone ใช่ไหม redstone acid ค่ะ ทีนี้ถ้าเรากลัวว่าวัวจะมาเยอะแล้วเดี๋ยวค้างใช่ไหมคะ เผื่อลืมดูปิดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ Run with redstone มีกระแสไฟ redstone ค่อยทำงานก็ได้ ทีนี้เขาก็จะหยุดการทำงานไว้ก่อน เพราะเขาไม่มีกระแสไฟ redstone นั่นเอง และแล้วเราก็ได้สิ่งนี้มานี่ ยอดเยี่ยมค่ะ โอ้โห หลายชนิดเลยนะเนี่ย อีก 41 อย่างค่ะ ที่หมิวมี หมิวจะเอามาตั้งตรงนี้ค่ะ นี่เลย ในช่วงต้นหมิวใช้เป็นตัวนี้เก็บค่ะ โอ้โห 300-400 ถังแล้วค่ะ โอ้ แต่ความจุนั้นสามารถเก็บได้ระดับหมื่นถัง หมิวจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทิศไหนทิศเหนือ ตรงนั้นทิศเหนือ ถ้าตรงนี้ทิศเหนือ ฝั่งทางนี้ก็คือทิศใต้ใช่ไหมหมิวก็จะวางแบบไหนดี แบบนี้ค่ะ ตัวอัปเกรดถ้าหมิวใส่ไปปุ๊บตรงนี้ใช่ไหมคะ 2 ชั้น คิดว่าเขาจุได้เท่าไหร่ โห หมิวว่าเยอะค่ะ ยังไงก็เยอะแน่นอน ใส่แค่อัปเกรดแบบนี้ปุ๊บ เราอีกเท่าไหร่ 41 ใช่ไหมก็วางกล่องเก็บของ 20 ก็พอแล้วค่ะ ถามว่าทำไมหมิวถึงไม่ใช้ 4 ช่อง มันมีแบบ 4 ช่องด้วยนะคะ แต่ว่า 4 ช่องตัวนี้ค่ะ มันมีแค่สล็อตการดึงได้แค่ 3 หมิวจะใช้อัปเกรดดึงค่ะ ในการดึงนั่นเอง ก็เลยเอาแค่ 2 ช่องก็พอ อัปเกรดพูค่ะ ใส่เข้าไป 2 2 ปึ๊บ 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 จึ๊บ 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 แล้วเราก็ต้องปรับค่ะ อันหนึ่งดึงที่เหนือ อีกอันหนึ่งกด1ทีเพื่อดึงทิศใต้ ใช่ อันไหนจะดึงที่เหนือ อันไหนจะดึงทิศใต้ก็ได้ แต่ต้องมีการกดคลิกขวา1ที ได้เวลาประจำการจัดไปลูก ไม่ว่าจะสายดีทรงดีเซล หรือสายน้ำยาล้างห้องน้ำ <laughs> ไม่มีเนาะ สายไหนก็ตามประจำการไปเลยจ้า โอ้ยนอน ทุกคนค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่ โอ้โห ของเหลวสารพัดชนิด โอ้โห มาแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ยอดเยี่ยม โอ้น้อนวัวทำงานได้ดีมาก เป็นวัวในโหลค่ะ หมุนไปผลิตไป นี่ไงทรัพยากรมาเรื่อยๆ เข้าในแท้งเรื่อยๆ ดีงามค่ะ นี่คือของเหลวที่เรามีค่ะ โอ้โห ก็มีนะ โอ้ย เอ้า ยังไม่ได้ลิงก์นี่นะ ล็อกไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็ต้องลิงก์ด้วย จึ๊บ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  ล็อกเลยลูก add multiple จึ๊บ ลากไป นี่ ลิงก์ให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ลิงก์แล้วยังลูก โอเค ลากไปค่ะ ลิงก์ให้หมด น่าจะครบนะ ต่อไปโหมดซิงเกิล โอเค ครบค่ะ ครบ ทีนี้มาดูเลย ไทย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปิดให้หมด เหลือแค่ของเหลวค่ะ จืบ นี่ไง มาแล้วค่ะ ของเหลวที่คุณคู่ควร โอ้ พลังของวัวค่ะ สุดยอดไปเลย ถามว่าได้ใช้อะไรไหม คือแค่มีก็รู้สึกดี ยังไม่ได้ใช้อะไร แต่แค่มีก็รู้สึกดีค่ะ โอ้โห ใช้ได้ สุดยอดจริงๆค่ะ นี่แหละของดีที่คุณคู่ควร จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ เคลียร์ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นทางเดินใช่ไหม เคลียร์โลด ได้เวลาทำถนน แน่นอนสิ่งที่หมิวจะใช้ก็คือเจ้า Copy Gadget ค่ะ คลิกขวา แล้วก็เอามาคลิกขวา ปึ๊บ ตรงนี้ Copy ไปเลย ทำถนน ทำถนน หน่วยการทางต้องไปถึงค่ะ จืบวางจ้า ฟรืบด้วยความไวนี่ เป็นไง ความสวยงาม ในโลกใบนี้ต้องมีค่ะ นี่เป็นแบบยอมรับเลยน้องเป็น Minecraft mod แรกเลยมั้งคะเนี่ย ที่หมิวประณีตในการทำบ้านให้สวยงามตั้งแต่ต้นเกม ใช่ จัดอย่างน้อยให้เป็นระเบียบ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้นอนเต็มไปหมดค่ะ และทุกคนคะ ระหว่างนี้ไปดูความสามารถของน้องไก่ค่ะ เห็นแล้วรู้สึกมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน เช็คความผิดพลาด ก่อนอย่างแรก มีความผิดพลาดเกิดขึ้นไหม ไม่มี ไม่มีไอเทมค้าง เฮ้ย seed หมด อาหารไก่หมดค่ะ โอ้ my god อันนี้ยูเรเนียม โอเค ยูเรเนียม level max แล้วค่ะ ถ่านก็ level max diamond level max แล้ว โอ้โห อาหารไก่หมด ตัวเอง หมดได้ยังไงลูก เอายูเรเนียมมาค่ะ ที่เหลือเก็บไว้ให้สำหรับพวก tier 9ใช่ เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ 2 ล้านค่ะ โอ้โห อันนั้น4 ล้าน เหล็กเป็นล้านค่ะ โอ้โห เป็นล้านเลยเหรอนี่ โอ้โห เหยียบล้านกันแล้วค่ะ โอ้โห ฐานล้านกว่าค่ะ ดูสิคะ ถ้าเป็นนักเก็ตอะ โหโห เหยียบ10 ล้านค่ะ อันนั้น แต่ทรัพยากรเราก็เป็นหลักล้านค่ะ มิน่าล่ะ อาหารหมด ถือว่าเป็นเรื่อง เข้าใจได้ เข้าใจได้ โห นี่ไงอาหารมาไม่ทัน มาเมื่อไหร่ หายหวบหับหุมหับหุมหับสินะ หนูว่าใช่เลยค่ะ แน่นอน แต่มันก็คือหลักล้านนะ เป็นธรรมดา โอ้โห เรื่องของอาหารหนูยังทำเพิ่มไม่ได้ เพราะหนูกลัวว่าไฟฟ้าของบ้านจะไม่พอค่ะ ก็เลยไม่กล้าดันอาหารขึ้น แต่ว่ามันก็ยังดูพออยู่นะลูก ก็ยังดูได้อยู่ค่ะ แต่ไฟฟ้าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไฟฟ้าเราค่อนข้างอยู่ในระดับต่ำ อยู่ในแค่ระดับหมื่นค่ะ 8 1 8 8 2 8 3 24 20,000 น่ะ ก็คือหลักหมื่นเอง มันต่ำมาก ไฟฟ้าบ้านต้องดีกว่าเดิมค่ะ แต่อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาหารไม่พอเป็นเพราะว่าเจ้าตัวที่หมิวใช้เก็บ stat ค่ะ หมิวยังไม่ได้เอามา simulate ในฝั่งนี้เลยนะ ฝั่งนี้หมิวใช้แค่ระดับต้นเกมค่ะ ระดับเลเวล 1 น่ะ เมื่อเขายังไม่ได้มาอยู่ฝั่งนี้ เขาก็เลยไม่ได้ผลิตไวก็เป็นได้ค่ะ จึ๊บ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  สั่งส่งออกไปก่อน โอเค ถึงได้ถึงแค่นี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้พ้นจากระยะไฟฟ้าไร้สายตรงนั้น ก็เลยต้องติดตั้งกระแสไฟให้ฝั่งด้านนี้ เอาละตัวเองได้เวลาแล้ว เลเวล คูณ 5 ค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะ ถ้าเขาทำงานฮัดจืบ 17 โอ้โห ปลูกได้ทีละ 17 โอเค ถือว่าดีค่ะ เขาก็ต้องส่งของมาอยู่ที่ตรงนี้ ใช่ แผ่นที่เหลือคูณ 2 ละ พอขึ้น 2 มันก็ไม่ไปต่อเท่าไหร่แล้วเนาะ โอเค จัดไปค่ะ นี่ก็ 2 เราก็แค่ต้องเอาแผ่น simulate ของเราค่ะ มาใส่ยังเครื่องนี้เท่านั้นเอง แล้วก็ใส่ seed ลงไปค่ะ ปกติ seed ใส่แค่ 1 แต่นี่หมิวมี seed เยอะหมิวก็ใส่ไป เอาเลยลูก เงียบ เงียบ ถอดแผ่นออกมาค่ะ ข้อมูล Data การ simulate แค่นี้แหละ แล้วเอามา simulate ทรัพยากรให้ได้เยอะๆ ใช่ อย่าลืมใส่อัปเกรดด้วยนะคะ ของจำเป็น ใส่ seed ไปเลยลูก อันนี้ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย คราวนี้ทรัพยากรก็จะมามากขึ้น จะต้องทำเพิ่มไหมอะ <laughs> นั่นสิคะ ไม่รู้ แต่คือทรัพยากรต่อให้ไม่ต้องทำเพิ่มมันก็เหยียบล้านกันแล้วค่ะ ณ ตอนนี้นะเนาะ โอ้โห เหยียบล้านแล้วอ่ะลูก ยังจะต้องทำอะไรอีกเหรอ นั่นสิ แค่ทรัพยากรเป็นล้านนี่ก็สุดๆแล้วนะคะ โอ้โห โอ้โห วิ่งมาตรงนี้ ไม่ได้ดูนานค่ะ โอ้พระเจ้าช่วย นี่มันอะไรกัน โอ้โห ทำไงดีนะ วิธีเคลียร์คือต้องตั้ง drawer ตรงนี้ค่ะ หนูจะตั้ง drawer ตรงนี้ โอเค แล้วก็นี่เลย เลเซอร์ค่ะ เพราะว่าเลเซอร์เป็นระบบที่ส่งไอเทมไวมากๆ มิวว่าจะหยุดการผลิตไอเทมตรงนี้ก่อน เพราะว่าไอเทมเรามีเยอะมากค่ะ โอเค เอาออกค่ะ หยุดก่อน ให้เขาผลิต seed ไว้เยอะๆค่ะ จากนั้นเราค่อยมาเดินเครื่องอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เขามี seed เยอะแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้หมิวสังเกตค่ะ มันจะมีแค่ไก่อยู่ ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ได้อาหารตลอด ทรัพยากรมันก็จะเฟ้อกว่าคนอื่นไง เราค่อยแบบเก็บ seed ไว้สักล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นค่อยมาเดินเครื่องพร้อมกันค่ะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ เพิ่งนึกได้อะไรบางอย่างค่ะ ว่าหมิวมี seed ในกล่องนี้นี่ 20,000ค่ะ อยู่ที่กล่องนี้ ก็ไม่เป็นไรปล่อยไป ถือว่าเป็นการเก็บสำรองไว้แล้วกันค่ะ สบายใจจริงๆทุกคนคะในวันนี้ โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหม เอาล่ะทุกคนคะ part หน้ามาเจอกันสำหรับ FTB StoneBlock 4 ค่ะ part นี้ร่ำรวยแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว หอ อะไรอะ อะไรอะ เอ้า ดีนะที่แวะมาดู เผลอล็อกกล่องก่อนใช่ไหมลูก ทำไมไม่ดูดล่ะคะ โอ้ ตัวอัปเกรด อัปเกรดพูค่ะ อัปเกรดพูหาย น่าจะใส่ไม่ครบเอง โอเค อันนี้คือเรียกว่าใส่ไม่ครบเองค่ะ คือ อยู่ดีๆ น้อนบอกทรัพยากร เต็มเลยได้อย่างไร นี่ดึงมาเลยค่ะ ดึงโลด เรียบร้อยค่ะ พอดึงเสร็จก็ล็อกกล่อง น่าจะเผลอกดล็อกกล่องก่อน น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ส่วนที่เหลือก็โอเคแล้ว ไม่มีน้อนตัวไหน จมน้ำ ใช่ ถือว่าดีค่ะ ทุกคนคะ สบายใจไหม แน่นอน ร่ำรวยกันเลยทีเดียวค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับ part นี้ part หน้ามาเจอกันค่ะ ดูซิว่าเราจะต่อกันเรื่องอะไรสำหรับ FTB StoneBlock 4 บ๊ายบายค่ะ